เอาแล้วก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมNUTNGaนะครับเรานี้เราอยู่ในเกม Jujutsu Infinity ครับผม วันนี้ครับตามปกคลิปเลยคือผมเนี่ยจะมาทำการ boost luck ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ แล้วก็เท่าที่จะคิดได้แล้วด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ปัจจุบันนะครับ ผมมีเจ้าตัวซองอั่งเปาตัวนี้อยู่ 4 ซองนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันไปได้มาตอนไหน ไม่รู้ว่าโค้ชเขาให้มาด้วยไหมนะตรงนี้ก็ไปลองใส่กันดูแล้วกันผมไม่ได้สังเกตนะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมี 4 ซองทีเนี้ยผมอยากจะลุ้นดูว่าใน 4 ซองเนี้ยผมจะออกของสักชิ้นไหมจากตัวอีเวนต์เพื่อที่จะได้ประหยัดเวลาไปอย่างน้อยนะ ผมลองคำนวณดูน่าจะได้อย่างน้อยเลย 1 วัน ถ้าออก 1 ชิ้นนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง โอเค เมื่ออยากรับชมแล้วนะครับ อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe แล้วไปรับชมกันเลยครับผม Let's go
คุณกำลังประสบปัญหา Robux ไม่พอใช่หรือไม่ ถ้าใช่ ผมขอเสนอ กระบัก ร้านใหม่ เติมถูก เติมไว ปลอดภัย 100%มีระบบกด game pass map ต่างๆ เช่น Blox Fruits King Legacy Anime Adventure All Star และยังมีระบบรับเติมแบบ ID Pass แถมอนาคตก็ยังจะมีแบบกรุ๊ปเข้ามาอีก rate โคตรจะดีเลยนะ นอกจากนี้ยังมีเกมอย่างเช่น ROV Free Fire PUBG Mobile Arena Breakout ไปตำกันได้แล้ววันนี้ที่คราวบัก
กล่องสุ่มโกโจงบ 49 บาทมาดูกันจะได้ไหมมีการันตีด้วย มีโกโจด้วยทุกคนโอกาสออก 5%มีไก่เพชรขายราคาถูกไก่ตัว secret เพียบ ไก่ mythic และตัว shiny ก็มีเพชรขายด้วย รับกด game pass เติม Robux แท้ปลอดภัย 100% DZEEDSHOP จดทะเบียนการค้าและมีแจกโค้ดเข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย
Prima Shop ร้านกด game pass เปิดใหม่ บริการรับกด game pass rate 6 ราคาถูกปลอดภัย รับกด game pass แบบต่างๆ เช่น Jujutsu Infinity Anime Adventure Blue Lock Blox Fruits และเกมต่างๆ อีกมากมาย ไปตำกันได้แล้ววันนี้ที่ Prima Shop
โอเคครับ วันนี้นะครับผมก็จะมีปาร์ตี้นะครับ จะเรียกว่าเป็นปาร์ตี้ประจำก็ว่าได้ถ้าเป็นช่วงนี้นะ เพราะว่าเป็นน้องๆที่ขยันลงดันขยันฟาร์มด้วยกันเป็นประจำนะครับ ก็น้องๆกลุ่มนี้นะครับ รวมไปถึงน้องเฮิร์ตเนี่ยนะจะมาช่วยผมทำการ boost luck ให้ได้มากที่สุด เพราะว่าเท่าที่ผมคิดมานะ คือผมเนี่ยจะใส่เป็นเจ้าตัวเซตใหม่อย่างเจ้าตัวเซต Fortune นะครับหรือเซต World Boss นะแล้วก็เหมือนที่ผมเคยบอกไปเซตเอลเนี่ยเมื่อคุณใส่ครบเซตถูกต้องไหม มันจะบวก luck ให้กับเพื่อนในปาร์ตี้ทุกคน ผมก็เลยจะให้อีก 3 คนเนี่ย1 2 และ 3 เนี่ยใส่เซตเอลเพื่อมา boost luck ให้ผมคนเดียว ก็เดี๋ยวจะมาดูกันว่ามันจะบวกได้เท่าไหร่อะไรยังไง ก็เดี๋ยวตรงนี้ ทุกคนครับเชิญใส่เซต luck ได้เลยนะใส่เซตไอเซต festival ได้เลยครับผม โอเคครับ ตอนนี้ทุกคนเปลี่ยนเป็นเซต festival กันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมก็จะลองมาดูกันว่าในตัวผมเนี่ยมีอะไรที่มันพอจะ boost ให้ไปถึงจุดสูงสุดได้บ้างนะครับ ตรงนี้นะครับสิ่งที่ผมจะเลือกใช้นะตัวแรกเลยก็คือแมวแดงนะครับ เจ้าแมวแดงตัวนี้นะครับจะทำการ boost luck 0.5% หรือว่าพูดง่ายๆ boost luck ไป 50% นะครับผมก็จะใช้ไปก่อนเลย 1 ตัวนะครับตัวที่ 1 ตัวต่อมานะครับอย่างน้ำเต้าฟอร์จูนนะครับตัวนี้จะ boost luck ให้เราเลยเนี่ยอยู่ที่ 1 หรือพูดง่ายๆ 100% นะครับผมก็จะใส่เจ้าตัวน้ำเต้าฟอร์จูนนี้เข้าไปเลยนะครับ โอเคต่อมานะครับขาดไม่ได้นะครับไอเทมใหม่ของอีเวนต์นี้เรานะครับอย่างเจ้าตัวขนมจีบซาลาเปาอะไรก็ว่าไปนะตัวนี้จะ boost luck อยู่ที่ 0.1% ผมใช้หมดนะครับ โอเคแล้วสุดท้ายเท่าที่ผมจะคิดได้แล้วนะครับกดทับ buff อีกสักทีหนึ่งนะทับ buff มันจะได้ buff luck ด้วยนะครับเผื่อใครไม่รู้นะทับ buff ไป โอเคนี่น่าจะมากสุดเท่าที่จะมากได้แล้วนะครับผมไม่มีของที่จะ boost ไปได้มากกว่านี้แล้วเดี๋ยวเราจะมากดใช้กันเลยนะครับมา ไปฮะ
พี่นัทเหลือ Snake Charm พี่
ว่าเหลือ Snake Charm ว่าของอีเวนต์ใหม่วิ่งไปก่อน Snake Charm Snake Charm ขอบคุณมาก เกือบแล้วเกือบแล้ว มาเลย Snake Charm นี่เลยครับไอเทมใหม่ของเรา ไหนวะ Snake Charm นี่ครับ Exchange มา ผมยอมเสีย10 Snake Talisman เลยนะ อ่ะยังไงมันก็ต้องสุดอ่ะวันนี้ มาดูกัน เดี๋ยวให้สุด ตัวนี้ก็จะบวกอีก 1.5 เท่านะครับหรือว่า 150% อ่ะจัดเข้าไป โอ้ไม่รู้แล้วว่า luck จะไปสิ้นสุดอยู่ที่ตรงไหน โอ้ย 4.75 เยอะมาก ถ้ามองเป็นเลขเปอร์เซ็นต์ก็คือ 475% น่ะนะครับโหเกือบ 5 เท่าอ่ะ เชี่ยขอดีๆเหรอวะผมขอกดทีละอันนะขอลุ้นทีละอันนะครับ มา โอเคเทายังไงก็ผ่านอยู่แล้ว เขียวผ่านครับ ฟ้าผ่านครับโอเคหลังจากนี้แดงอยู่แล้วล่ะแดงมาแน่ แดงครับ โอ้แดงไม่ผ่านเหรอ อุ้ยได้แดงอันเดียวเองเหรอ ไอ้เฮียที่บูทเกือบ5 เท่าเลยนะเอาละสาธุถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ไอ้คู บ้าเอ้ย ใช้ Snake Charm ได้ Snake Charm คืน โอเค ทีนี้ผมเหลืออะไร boost ได้อีกบ้างผมจะเหลือน้ำเต้า boost ได้อีกหนึ่งที ใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวเราจะกดทับ buff ใหม่อีกทีแล้วเดี๋ยวจะกินไอ ตัวซาลาเปาใหม่แล้วเดี๋ยวเราจะอัด Snake Charm อันที่2กัน นะโอเคอย่างน้อยก็ ไม่ขาดทุนไม่กำไรถือว่าเท่าทุนอยู่แล้วกันนะครับเพราะว่าแลก Snake Charm มาได้ Snake Charm คืนโอเคเดี๋ยวผมรอมัน cooldown แป๊บหนึ่งนะครับ
A few moments later.
โอเค cooldown เสร็จแล้ว buff ทั้งหมดมาครับรอบสุดท้ายและท้ายสุดแล้วนะคือทุ่มหมดตัวหมดหน้าตักแล้วนะครับไปครับฟอร์จูน เสี่ยวหลงเปาครับ แล้วก็ ทับ buff ครับ แล้วก็ Snake Charm ครับผม สุดท้ายแล้วนะ เอาดีๆเด้อ มาครับผม 4.7 ช่างมันจะ 4.7 หรือ 4.75 ก็ไม่ต่างแล้วฮะ ฟิปไปครับหลับตาฟิปอื้อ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  อื้อไอ้เหี้ย โอเคท่านผู้ชมก่อนจากกันไปนะคือผมเนี่ยสามารถบูตได้แค่นี้จริงๆคือของเนี่ยไปไม่ไหวถึงคูณ5แต่ว่า จะว่ายังไงดีน้องในดิสนะครับสามารถบูตถึงคูณ5ได้น้องเขาบอกก็เดี๋ยวเราจะเปิดแบบคูณ5ให้ดูไหมก็คือ 500% ว่าจะได้อะไรไหมนะครับยังไงคลิปนี้ผมขอสัก20ไลค์แล้วกันเป็นกำลังใจให้พวกเรานะเปลืองทั้งของเปลืองทั้งนั่นทั้งนี้นะ ช่วยกดไลค์นะครับโอเคเดี๋ยวตรงนี้ นะไอเอกใช่ไหมเอกนะ
ใช่ครับ
ไลค์แล้วใช่ป่ะ
จัดอะไรแล้วพี่อะไรแล้ว
โอเคมาเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับเอาใจช่วยน้องเอกกันด้วยนะขอให้ได้ของดีนะโอเคเอาเลยเองจะใช้อะไรบ้างพี่ขอดูหน่อยถ้าจะทำให้ถึงคูณ5เนี่ย เพราะพี่มันได้แค่นั้นไง
ถ้าถึงคูณห้าครับ ต้องมีแมวม่วงก่อน
อ๋อกูไม่มีแมวม่วง โอเคถ้าเกิดผมมีแมวม่วงแปลว่าคูณ5แต่มันหายากครับผมไม่มีโอเคแมวม่วงแล้วอะไรต่อฮะ
สนิคชามครับ
โอเค Snake Charm 2แล้ว
ฟอร์จูน
Fortune 3
แล้วก็น้ำยารัก
น้ำยารักอันนี้จะทับ buff ก็ได้นะแล้วแต่คนเลยผมใช้ทับ buff เอา
แล้วก็เสี่ยวหลงเปาครับ
โอเคเสี่ยวหลงเป่า ครบไหม
ผมว่าน่าจะหมดแล้ว
อาจจะหมดแล้วนะเอาชัวร์นะ
โอเคครับ
ชงชุดเปลี่ยนหมดแล้ว
โอเคน่าจะหมดแล้ว
โอเค
มันก็มาดูกันเลยว่าจะเกลือหรือเปล่า
<laughs> มาครับลุ้นไปพร้อมๆกัน นะ โอเค
เนี่ย 5.2
โอ้โห 5.2 520% โอเคทีละอันใจร่มๆ ค่อยๆกด ครับฝาผ่าน ปั๊บแดงมา เฮ้ยแดงอันเดียวเหรอเฮ้ย ไอ้เหี้ยผมว่าเกมแม่งล็อกไอ้สัตว์ โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้เดมอนซิงเกอร์
โอ้ยเหี้ยไอ้เกมกากไอ้สัตว์ เชื่อผมอย่าหาเปิดไอ้ส้นตีนนี่ <laughs> ไม่คุ้ม
แล้วก็มีเศษลง
โคตรแบบโคตรไม่คุ้มอ่ะโอ้โหเกมส้นตีนส้นตีนจัดนะ โอเคอ่ะมึงจะเอาเจดเหรอมึงใจเย็นนะ
มาพี่อีกสักครั้งหนึ่ง
เอาเจดเลยเหรอเอาจริงเหรอ
เดี๋ยวได้ฟาร์มใหม่อยู่ดี ไปครับ
อ่ะแล้วแต่เองอ่ะแล้วแต่เอง โอ้โหนี่มึงทำเพื่อคนดูขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> เปลืองของชิบหายอ่ะมาดูกันนะครับ เจดโลตัสนะครับคือการันตีแดงขึ้นนะคือตรงเนี้ยการันตีแดง4ช่องเดี๋ยวเราจะมาลุ้นไปพร้อมๆกันอาทิละอันเละหนุ่ม โอ้โหเจ็บปวด โอ้โห
จบแล้ว
โอ้ยเฮีย ชัดแล้วนะว่าคุณไม่ควรมาสุ่มไอ้นี่ <laughs> ไปเก็บแลกนะ คลิปนี้เป็นคลิปตัวอย่างสำหรับใครที่อยากจะเป็นสายกาชาก็ได้เห็นไปแล้วนะครับไม่ควรทำตามแบบว่าอย่างยิ่ง อย่างยิ่งเลยนะครับโอเคฮะก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปสุ่มกาชาเอาจริงๆเนี่ยนะครับทั้งหมดเป็นเพียงการลงทุนนะการลงทุนมีความเสี่ยงผมรู้ในจุดนี้ดีอยู่แล้วแต่ไม่คิดว่าจะเหี้ยขนาดนี้ <laughs> นะครับโอเคสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องนักงานกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไม่รบกวนเวลาทุกคนแล้วขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายกันชิบหายเลยโว้ย